โครงการเกษตรน้อยเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านห้วยนกกก สาขาบ้านจ่อคี ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านห้วยนกกก สาขาบ้านจ่อคี ได้จัดทำโครงการเกษตรน้อยเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงขึ้น เนื่องด้วยโรงเรียนได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโครงการหลวง ตามพระราชดำริประกอบกับครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจึงเห็นความสำคัญของการจัดทำโครงการ และนำผลผลิตที่ได้จากการมีส่วนร่วมของนักเรียนนำมาบริโภคและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ ที่สำคัญนักเรียนได้รับความรู้ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ทำให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน วัตถุประสงค์ 1. ผู้เรียนสามารถวางแผนการทำงาน และลงมือปฏิบัติจริงในการทำงานได้ 2. ผู้เรียนสามารถทำงานอย่างมีความสุข มุ่งมั่นพัฒนางาน และภูมิใจในผลงานของตนเอง 3. ผู้เรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ 4. เพื่อให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรม ตามแนวพระราชดำริ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. เพื่อให้ผู้เรียนคิดต้นทุนและคำนวณหาผลกำไรจากการปลูกผัก เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนช่วงชั้นที่ 1 ของโรงเรียนบ้านห้วยนกกก สาขาบ้านจ่อคี รู้จักขั้นตอนการปลูกผัก และสามารถปลูกผักบุ้งได้ 2. นักเรียนช่วงชั้นที่ 2 ของโรงเรียนบ้านห้วยนกกก สาขาบ้านจ่อคี รู้จักขั้นตอนวิธีการปลูกผัก และปลูกผักต่างๆได้ รวมถึงสามารถจำหน่ายและทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้เรียนสามารถวางแผนการทำงาน และดำเนินการจนสำเร็จ สามารถทำงานอย่างมีความสุข มุ่งมั่นพัฒนางาน ภูมิใจในผลงานของตนเอง ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพสุจริต และหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ งบประมาณ จัดซื้อเมล็ดพันธุ์ต่างๆ และวัสดุอุปกรณ์ ในการจัดทำแปลงผัก ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังความรู้ตามแนวทางการปฏิบัติตน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวและชุมชนต่อไป ประชุมวางแผนโครงการ เตรียมสถานที่ ระหว่างดำเนินการ ผลการดำเนินโครงการ ปัญหา ข้อเสนอแนะ เนื่องทางโรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณในช่วงฤดูฝน จึงทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินโครงการ เช่น ปริมาณน้ำฝนที่ตกเยอะเกินไป อีกในฤดูฝน ท้องฟ้ามีเมฆปกคลุมจำนวนมาก ดังนั้น แสงแดดในการสังเคราะห์แสงของพืชจึงไม่เพียงพอ ส่งผลทำให้พืชผักบางชนิดหยุดชะงักการเจริญเติบโต ปัจจัยสู่ความสำเร็จของโครงการ ความอดทน ความพยายาม และความมีวินัย